วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
วันนี้อยู่นี่แต่อีกวันอาจไปอยู่อีกอีกหนึ่งอีกที่หนึ่งอยู่ที่เรามีเคมีตรงกันและอุดมการณ์เดียวกันคือทำงานเพื่อประเทศชาติการเมืองอย่าไปคาดหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสอง นะครับเพราะการเมืองไม่ใช่ทฤษฎีเลขคณิตอ่าก็พูดง่ายธรรมนัสก็แบกค่าอยู่เพื่อไทยก็ได้ นะหรือจะอยู่พลังประชารัฐก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้เพราะอะไรกูมีสสในมือ นะนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมว่านักการเมืองเนี่ยอุดมการณ์ไม่ค่อยสำคัญนะสำคัญคือว่ากูจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่ากูมีสสสามสิบคนอย่างเงี้ยสมมตินะนี่ไม่ได้พูดถึงคุณธรรมนัสนะสมมติผมเองเนี่ยกูมีสสสามสิบคนกูจะอยู่เพื่อไทยก็ได้ อยู่ภูมิใจไทยก็ได้ อยู่อยู่พลังประชารัฐกูจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นี่ผมแปลความแบบผมอยู่ที่ไหนก็ได้แบบคุณธรรมนัสบอกอ่ะ นะวันนี้อยู่ที่นี่ นะวันข้างหน้าอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้ก็คือกูมีสสอยู่สามสิบคน จะไปไหนก็ได้สามสิบคนก็ได้รัฐมนตรีสองคนแล้วอ่ะ นะคุณธรรมนัสแกพูดชัดอ่ะ นะนะครับนะถ้าไปแล้วกูได้รัฐมนตรีได้รัฐมนตรีช่วยอ่ะกูก็ไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้เลยกูจะไปทำไม เพราะกว่าจะเลือกตั้งมาได้กว่าจะได้สสสามสี่สิบคนแม่งใช้เงินใช้ทุนเท่าไหร่ออกแรงเท่าไหร่มันมีอะไรได้มาฟรีอ่ะ มันต้องออกแรงออกเงินออกอะไรต่างๆสัพพะกำลังมากมายแต่ผมไม่ได้บอกว่าซื้อเสียงนะ เขาเรียกว่าการดูแลกันดูแลหัวคะแนนดูแลชาวบ้านช่วยเหลือยามเจ็บยามป่วยงานบวชงานกฐินทอดประปางานงานศพงานอู้ยแม่งต้องจ่ายเงินเนี่ยแล้วมึงจะไปมันต้องใช้เงินเนี่ยเงินพวกนี้เอามาจากไหนอะเงินสีขาวไปไม่ได้ไหมเงินสีเทาเงินสีดำไม่รู้พี่น้องประชาชนก็ไปคิดดูอะแม่งต้องมีเงินไปแจกอะน้ำท่วมไปต้องซื้อถุงยังชีพถุงเท่าไหร่ล่ะครับ นะถุงเท่าไหร่ล่ะสามร้อยห้าร้อยหรือเปล่าเราไม่รู้ไง แม่งต้องใช้เงินเท่าไหร่กี่หมื่นกี่ล้านอ่านะมันทุกอย่างแม่งใช้ตังค์หมดอ่ะการเมืองอ่ะ เนี่ยผมคุยกับนายกเทศมนตรีคุยกับนายกอบจพรรคพวกกันเขาบอกโอ้พี่เดแม่งใช้เงิน เลือกตั้งนายกอบตแม่งก็ต้องดูนี่งบประมาณเท่าไหร่อ้าวพันล้านมึงจะลงทุนเท่าไหร่ล่ะสามสิบล้านนี่ได้เป็นอย่างยกตัวอย่าง มึงก็ต้องไปจ่ายบ้านใหญ่บ้านโน้นบ้านนี้นะแจกเงินแจกทองดูแลกันอย่างต่อเนื่องมันถึงจะได้เป็นนายกอบจ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยนะพรรคประชาชนเนี่ยจะไปแย่งตำแหน่งพวกนายกอบจเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างเช่นราชบุรีเนี่ยผมไปนั่งกินข้าวกับนักการเมืองเขาบอกแม่งไม่ใช่ง่ายกำนงกำนันอะไรก็ดูแลกันมานานเนี่ย พรรคประชาชนจะไปได้นายกอบจที่ราชบุรีเนี่ยยาก นะมีทางเดียวคือกระแสแม่งต้องแรงถ้ากระแสแม่งต้องแรงปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสได้แต่แม่งก็เป็นเรื่องยาก เพราะนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาแบบดูแลประชาชนมานานใครเดือดร้อนงานศพงานแต่งช่วยเหลือพาไปเที่ยวสัมมนงสัมมนาใช้เงินภาษีดูแลกันมาเยอะนานเพราะนั้นโอกาสแม่งจะได้เป็นนายกอบจเนี่ยอย่างสีส้มเนี่ยจะยาก ไม่ต้องอะไรดูไอ้พิษณุโลกกับแพ้ยับเนี่ยนะ มันยากการเมืองท้องถิ่นแม่งเป็นเรื่องของการดูแลอย่างยาวนาน จะเรียกว่าซื้อเสียงหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเขาอุปถัมภ์กันเป็นเวลานานมันนานน่ะ พาไปเที่ยวพานู่นพากินพาอะไรดูแลงานศพงานแต่งแม่งเขาจ่ายเงินจ่ายอะไรเขาดูแลกันมานานอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมได้มาคุยสัมผัสกับนักการเมืองนะ นะไม่ใช่พวกไอ้ด็อกเตอร์นักเรียนนอกอะไรพวกนั้นนะในตำราไม่ใช่เด็กครูสัมผัสมาเลยเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลย นะครับมันดูแลกันมานานอสม อาสาสมัครอะไรตำรวจบ้านผู้นำชุมชนพาไปกินไปเที่ยวแจกเสื้อแจกสร้อยแจกอะไรอุ้ยมันนาน แล้วเงินที่แจกไม่ใช่เงินใครไม่ใช่เงินภาษีทั้งนั้น นะครับอ่ากทมจะน้ำท่วมไหมครับเออ เออ อืม เออนะครับมีอะไรครับ นะครับติดโขงติดทะเลยังปล่อยให้น้ำท่วมอ๋อ นะฮะ เอ่อนะครับเอ่อไปมุกดาหารดูแลลุงพลด้วยนะอ๋อไม่ต้องไปดูแลแล้วครับเดี๋ยวศาลก็ดูแลเองว่าจะจำคุกกี่ปีหรือยกฟ้องนะ นะครับเดินทางปลอดภัย พี่เดรู้ทุกเรื่องน้ำท่วมกทมไหมคะ ก็กทมแม่ก็ท่วมตลอด ไม่มีทางแก้อะไรต่างเพราะอะไรแม่งนึกอยากทำอะไรก็ทำไม่มีแผนเผินหาอะไรนะไอ้นี่ก็ขุดพอขุดเสร็จอ่าก็กบกบเสร็จไอ้นั่นแม่งรื้อใหม่ประปาขุดไฟฟ้ามาต่อโทรศัพท์ซ้ำชิบหายแม่งไม่ได้นึกถึงอะไรเงินผสมภาษีเลยแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันเมื่อวานนี้ผมคุยกับนักธุรกิจนะ คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานราชการเดี๋ยวนี้แม่งคอร์รัปชันกัน นักธุรกิจเมื่อวานนี้เขามาเอาไวน์มาฝาก สามขวดเขายังบอกเลยบอกพี่เด เนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดครับทำธุรกิจเนี่ยเวลาติดต่อจัดซื้อจัดจ้างราชการแม่งเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามันเอาเงินใต้โต๊ะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศเราเจริญมากกว่านี้แต่ทุกวีแม่งแดก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแดกหัวคิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศแม่งถึงไม่เจริญ ถ้าแดกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศเจริญมันจะมีงบประมาณเหลือ นะครับอันนี้เขาเล่าให้ผมฟังเมื่อวานนักธุรกิจเขาก็ทำธุรกิจ นะครับมันต้องจ่ายใต้โต๊ะนะให้กับหน่วยงานของรัฐอะไรต่างๆเนี่ยแม่งเล่นสามสิบก็ฝากไปยังพวกไอ้ข้าราชการนักการเมืองขี้โกงนะมึงช่วย คดโกงประเทศชาติน้อยลงหน่อยจากมึงแดกสามสิบเอาเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม นะครับคือมึงแดกน้อยหน่อยอ่ะจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ นะช่วยกันเปิดการมองเห็นนะครับพี่เดก็ตรงไปตรงมานะ วันนี้พี่เดพูดดีมาก นะครับ เรียกเยอะเกินไป ประหารยึดทรัพย์มันได้ไหมแม่งไม่เหลือที่แต่ละคน ติดคุกแม่งสักพักเดี๋ยวก็ออกแล้ว นะไอ้พวกจำนำข้าวก็ใกล้จะออกแล้วอีก สองสาม ปีก็ออกแล้วฮะศาลจำคุกสามสิบแปดปีสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทุจริตจำนำข้าว ใกล้จะออกจากคุกแล้วครับ นะเดี๋ยวก็ลดโทษลดโทษลดโทษเดี๋ยวแม่งก็ออกมาแล้วอะ บัญญินเดี๋ยวก็ออกแล้วครับจากประหารชีวิตเหลือตลอดเดี๋ยวก็เหลือไม่กี่ปีติดคุกไม่เกินสิบปีก็ออกมาแล้ว นะ อ่านะครับ เออเห็นรัฐมนตรีอะไรวะเนี่ยเห็นรัฐมนตรีสองคนเอาแต่เรียกหาผู้ว่าเชียงรายใหญ่เลยนะครับอ๋อก็รัฐมนตรีเอ่ออนุทินนี่สิหาผู้ว่า ผู้ว่าอยู่ไหน ว่าบอกฉันอยู่นี่ที่รักจ๋าผู้ว่าอยู่ไหนนะนะอนุทินก็เรียกหาผู้ว่า ส่วนท่านนายกอิงก็เรียกหาพ่อนะครับนะครับก็ต้องหาตัวช่วยกันนะต้องช่วยกันนะบ้านเมืองขนาดนี้แล้วเป็นกำลังใจให้ทั้ง นายกอิงเป็นกำลังใจให้กับท่านรองนายกอนุทินครับ นะครับเออนะครับ นะแต่อย่าร้องไห้นะเดี๋ยวคนก็ถามว่าร้องไห้หาพ่อ หรือ ร้องไห้หาพ่อมึงอย่าไปร้องไห้นะครับ นะครับเดี๋ยวนะท่านนายกอย่าไปร้องไห้นะเดี๋ยวไปเสียงสั่นเครือสะอึกสะอื้นนะ นะครับเออนะครับอย่านะครับอย่าไปร้องไห้หาพ่อนะครับอย่าอย่านะครับเดี๋ยวจะเข้าทางเขานะครับ อ่านะครับอ่าว่ากันมานะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืมนะครับ อืม อ่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ อ่านะครับมีอะไรบ้างครับ อืม นะก็เดี๋ยวดูข่าวสารอะไรที่มันเป็น เอ่อเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อืมแป๊บ นะดูที่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นอาชญากรอาชญากรรมมีไหม สุโขทัยเร่งเสริมกระสอบทรายกั้นน้ำอ่านะฮะอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะสุโขทัยนะ ท่านนายกไปดูด้วยนะครับไปให้หมดทุกจังหวัดครับน้ำท่วมหน้าคลี่คลายแล้วอ่านะครับยินดีด้วยนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดมันคราบเคลือบอะไรต่างๆขับรถขับราก็ต้องระวัง นะครับเร่งสูบน้ำอะไรต่างๆนะ ล่าโจรควงปืนบุกชิงทองที่ไหนเนี่ยไอ้ชิบหายเอ้ยน้ำก็ท่วมแม่งก็ปล้นอยู่นั่นแหละ นะเหตุเกิดที่ทุ่งสงครับ รอบสองวางระเบิดปลอมขู่ก่อนนะครับโอ้นี่นะปล้นเสร็จแล้ววางระเบิดปลอมพบร้านทองเคยถูกชิงทองสี่สิบบาทแต่จับคนร้ายไม่ได้อ้าวตายงานแล้วตำรวจเลยเร่งไปจับหน่อยถ้าจับไม่ได้แม่งมาปล้นอีกแล้ว จุกรู นะเหนืออีสานใต้ฝนหนัก นะลงพื้นที่ร้านขายยาดองต้องสงสัยผู้ป่วยอาการโคม่าดวงตามองไม่เห็น นะครับนี่แถวแถวมินบุรีนะครับแถวแถวคลองสามวาใกล้ๆบ้านผมนะใครจะไปกินไปแดกยาดองเข้าไปนี่ตายไปแล้วหนึ่งนะ ตามองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกินนะพวกร้านยาดองยาดองเนี่ยนะครับฟังพี่เดนี่ข่าวดังเลยนะครับ นะหมอเหมอก็เตือนนะครับเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตน์ใกล้ๆสำนักงานเดชาเนี่ย นะ อืมนะครับมีอะไรนะครับเนี่ยแพทย์ในโรงพยาบาลแพทย์โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นเพิ่งออกเวรและไปส่งลูกไปโรงเรียนขับเก๋งวูบหลับในชนจักรยานยนต์และรถเข็นหมูปิ้งบาดเจ็บสี่ สาหัสสองรายโดยแพทย์รีบลงจากรถปั๊มหัวใจช่วยผู้บาดเจ็บก่อนกู้ชีพจะรับตัวไปส่งโรงพยาบาล โอ้โหถนนเหตุเกิดที่ถนนศรีจันทร์ขอนแก่นนะ นะครับเนี่ยสุขภาพครับนอนไม่พอนะครับนะครับแล้วก็วูบหลับในหมอในงานหนักฮะ ต้องระวังหน่อยนะอืมนะครับเนี่ยไปชน รถมอเตอร์ไซค์รถเข็นหมูปิ้ง ที่หมอที่ทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนเนี่ย นะครับระวังเลยนะครับเอ่อเนี่ยนะนะครับแล้วไปชนเขาบาดเจ็บทั้งสาหัสทั้งอะไรเนี่ย นะระวังนะเนี่ยที่ขอนแก่นเนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปขอนแก่นถนนศรีจันทร์เนี่ยกลางเมืองเลยนะ อืมระวังหน่อยฮะ นะครับแล้วก็เครื่องบินตกที่แปดริ้วไม่สามารถส่งสีร่างคืนญาติเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง นะครับนี่ครับยังไม่รู้เลยครับเครื่องบินตกที่แปดริ้วบ้านผมเนี่ย นะ บังกลาเทศน้ำท่วมดับสิบห้าศพโอ้โหเนี่ยมัน น้ำท่วมมาทั่วโลกนะ นะครับเออนะครับทุกใจชาวบ้านหลังน้ำลดทิ้งคราบดินโคลนข้าวของพังหมดตายครับจนก็จนแล้วแม่งยังมาน้ำท่วมอีกฝากท่านนายกอิงด้วยดูแลด้วยนะครับท่านนายกนะพี่น้องประชาชนนี่ก็ลำบากกันหนักเลยอืม อืม นะครับนี่อะไรครับ ช่างแชมป์ประกาศ ตัดผมให้ฟรีหกสิบหกนักศึกษาถูกกล้อนผมอ่าดีครับดีครับอืมนะ เก๋งชนท้ายรถจักรยานยนต์นักวิ่งดับคนขับอ้างมองไม่เห็นเพราะถนนมืดอ่ะก็กรมทางหลวงอะไรต่างๆเทศบาลเทศบาลมีหน้าที่ดูแลนะครับ อย่าปล่อยให้ถนนมืดนะฟ้องได้นะครับ ถนนมืดถนนอะไรต่างๆที่ไม่มีไฟเนี่ยจนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ใช้เป็นเหตุในการฟ้องร้องได้ซึ่งผมก็ดำเนินการมาแล้วไม่มีไฟไม่มีป้ายไม่อะไรต่างๆเตือนเนี่ย นะครับก็ต้องระวังนะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยกทมพร้อมรับมือน้ำเหนือไหลหลากก็เตรียมท่วมกันแล้ว ทำหาอะไรก็ไม่ได้แล้วประเทศเราแค่ทำใจ นะทำใจแล้วก็ขอโทษขอโทษนะครับแค่นั้นแหละ นะครับวิโรจน์นะครับให้สัมภาษณ์ทักษิณมั่นใจไม่มีรัฐประหารร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะวิโรจน์แทงสวนเลยรู้ได้ยังไงล่ะ นะมั่นใจได้ยังไงนะครับแต่ไม่ใช่จากการไปตกลงกัน จากการศิโรราบและหยิบยื่นผลประโยชน์ให้กับกลุ่มคนที่เคยรัฐประหารหรือเปล่าดังนั้นมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะเคยพิสูจน์มาแล้วในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็นะขนาดสนิทสนมกับทหารสุดท้ายแม่งก็ยึดอำนาจ โดยพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจทหารครับ นะเดี๋ยวมันก็ยึดอำนาจนะครับวิโรจน์กล่าวไว้ไว้ใจทหารไม่ได้ประเทศเราสักพักหนึ่งสิบปีแม่งก็รัฐประหารที นะ นะครับดื่มสุราทวนสิบเก้ารายสั่งปิดร้านยาดองย่านมีนบุรีอ่าคลองสามวาอย่าไปกินนะครับตำรวจก็จับด้วยครับยาดองนะครับเจ็บจับให้หมดครับใครเปิดร้านยาดองจับครับไม่ใช่ไปเก็บเป็นรายเดือน ถ้าไปเก็บเป็นรายเดือนมันก็ขายได้ขายไปขายมาประชาชนแดกเข้าไปกินเข้าไปก็ตายห่ามีความรับผิดชอบต่อประชาชนบ้างนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะ เอ่อนะครับบุกสี่บริษัทเทรดหุ้นปตท เทรดหุ้นต่างประเทศตุนเหยื่อกว่าเจ็ดสิบล้านนี่ครับ นะไอ้พวกเทรดหุ้นเทรดอะไรต่างๆแม่งผิดกฎหมายเนี่ยตำรวจไซเบอร์บุกสี่บริษัท นะหลอกเหยื่อเจ็ดสิบล้านกลับพบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวและบ้านพัก รวบกลุ่มกรรมการเข้าคุกหมดเพราะนั้นใครอย่าไปเป็นกรรมการเขาเขานะกรรมการบริษัทอะไรต่างๆที่แม่งหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ย ติดคุกหมดครับ อ่าติดคุกหมดนะ เออ ธรรมนัสเลขาธิการพรรคประชาธิปไตยพรรคพลังประชารัฐสิ่งที่ต้องทำคือเอาประชาชนเป็นหลักโอ้โหเท่เลยผู้กองแป้ง ไม่เล่นการเมืองมากกว่าการบ้านไม่ได้ซีเรียสเรื่องขัดแย้งในพรรคไม่ทะเลาะกับใครแต่เลือกจะอยู่อย่างสงบ <coughs> ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด